สวัสดีครับ สวัสดีนานาเนาะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนคือเก่าครับผม มื้อนี้โจอีสานบ้านนากับสิพา มาหาเลาะยิงปลายามมื้อคืนคือเก่าครับ เนาะ หาเลาะยามมื้อคืนครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกหมายยามมื้อเว้นเนาะ มีลูกดอกครับหัวพอก7 เส้นครับ อันนี้เชื่อมเองเนาะครับ เชื่อมไฟฟ้าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้โจอีสานบ้านนากับสิพามา เจิมลูกดอกใหม่คือเก่าครับผมเนาะ ก็เฮ็ดมาใหม่อีกเลยครับผม เป็นหัวพอก7 เส้นเนาะครับ เชื่อมไฟฟ้าคือเก่าครับผม เนาะนี่ครับ ยาว40 เส้นครับนั่นนะครับ สิมาลองเบิ่งครับว่ามันสิเป็นจังได มาลองลูกดอกใหม่ครับมื้อนี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กแผ่นพื้นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปลองดูดอกใหม่ครับผมยาว40 เซนเนาะ ผูกท้ายเนาะครับ ผูกท้ายลูกดอกเนาะ เอาหน้าๆครับ เมื่อกี้นี้กับบุรูเนาะ คือจังป่านี่แหละอยู่ในนี่ ข้าเจ้าเฮ็ดดักแมงกะซ่อนเนาะ ตัวยางมาพอมันกึบกับกึบกับอยู่ในนี่วานปลาดุกเลย เดี๋ยวจะลองเอา มือ <laughs> สาวเบิ่ง มันป่าหรือมันงูบุล่ะ ว่ามันปลาดุกเหรอครับ ป่าหรืองูป่าหรืออีหยัง กูห่างมันไหลจน กูเต่าครับนั่นน่ะ เดี๋ยวเอามันออกก่อน ใช่ละ โอ้เต่าครับ เอา นี่ครับนั่นน่ะครับไป นี่ มันปิ่งตัวนี้ โอ้ปิ่งเต็มหลังเต่าเลยครับนั่นนะครับ นี่น้องนี่บ่เคยมีปิ่งมีปิ่งวะ นี่ เต็มเลยครับ นี่ได้เขี้ยวเลย ปิ่งหรือตัวอย่าง คล้ายๆน่าจะปิ่งครับ เต็มหลังเลย โอ้ เดี๋ยวพาไปหาเลาะเบิ่งป่าครับ เอาเต่าขึ้นก่อน ไป ปลาคอครับนะโอ้ไปแล้วพูด ไม่ขนาด ตะหลังวะ โอ้ โดดไปซ้ำ ไม่เห็นป่า <laughs> ลงไปไว้เถอะวะ น้ำก็กำลังสีใสเนาะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับนั่นนะครับ จะได้ยิงปลาวะ ห่วยเขาเจ้ามาใส่หลอบดักไว้แล้ว โอ้ยเขาเจ้าปล่อยน้ำตัวนี้ เจ้าขุดปล่อยน้ำลงครับ ใส่หลอบไว้ คอครับนั่นนะตัวใหญ่เลยวะ เอ้าโดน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  โดนครับผมไม่รู้ว่าถือไสเนาะ เอา เจิมแล้วครับนั่นน่ะ เจิมแล้วเจิมลูกดอกแล้ว ใส่ไงเลยครับถือได้วะ เข้าใส่ โอ้เดี๋ยวเบิ่งกัน เขาเต็มบ่ ใส่งามเลยครับผม โอ้ เจิมลูกดอกแล้วครับหน้าครับ หัวพอก7 เส้นครับเชื่อมไฟฟ้าครับ ทำงานแล้วครับผม เขาแก้มครับผมนี่ ใส่งามเลยครับผมเขาแก้มพอดีเลยครับ เขาแก้มทะลุทองเนาะ โอ้นี่ครับนั่นนะครับ ใส่นี่ก็ประมาณ 4-5 ขีดครับผม ก็ถือว่าตัวใส่งามเลยครับผม เอา มันๆแล้วครับเจิมลูกดอกแล้วครับผม ไปหัวพอก7 เส้นทำงานแล้วครับ นี่ครับผม เชื่อมไฟฟ้าเนาะ หัวพอก7 เส้นครับ มุดน้ำดีขนาดเลย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม คอครับนั่นน่ะ ไปแล้ว ตัวใสงามเลยวะ ไปแล้ว ไปไวแค่ ไปไวขนาดครับผม ลงน้ำคุณจำ <laughs> บ่นิ่งครับบ่นิ่ง ไปแล้วครับคุณ โอ้ยไปใส่แล้วบูพี่น้องเลย มันบ่นิ่งเนาะครับบ่เห็นซ้ำ บ่ได้ยิงซ้ำ ปลามันหกครับ โอ้โห โดดไปพุ่นแล้วครับนั่นนะครับ ไว้แท้ว่ะ ไปทางไหนล่ะ ใช่ล่ะ ถ้าน้ำติ่งเว้ย โอ้ครับนั่นน่ะไก่เลยว่ะ โอ้บ่อยู่ครับ ดังตบแข้ง สงสัยถากว่ะ เขาใกล้ว่าได้เลยมันแลนเนาะ รุดครับ ถือว่าเต็มครับนั่นนะครับรุด ใส่งามเลยเมื่อกี้นี่ ผมยกขนานกับไอ้ นี่โพด แล้วบัวมันบังครับเนาะ เห็นแต่ขาวๆเอา ตะลุนไหมครับผม แต้มที่สองบัวท่านในมาครับรุดครับ ไป เดี๋ยวทับไปลุ้นกันต่อครับนะครับ เอานั่นนะครับ สำหรับมาเจิมลูกดอกขึ้นมือนี้เนาะครับเนาะก็ พลาดไปตัวหนึ่งครับปลาคอเนาะก็มันหลุดครับ อันนี้ก็ใส่ ตัวแรกที่ยิงเขาแก้มครับนั่นนะครับนี่ ยิงเขาแก้มทะลุฝั่งนี้เนาะท้องฝั่งนี้เนาะใส่เหงือกครับ เอากะถือว่ายังมาอยู่ครับ ก็ได้เตรียมหนึ่งครับใส่สวยๆเลยประมาณ5 ขีดนี่แหละครับผม5-6 ขีดเนาะ กับปากกา2 ตัวครับนั่นนะครับ กับปากกา ไป สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้สำนี้แหละครับผมเนาะ ผู้ใด ก็ขอขอบบุญขอบคุณนานาเนาะครับขอบคุณ FC เนาะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ ในช่องของโจอีสานบ้านนาเนาะครับเนาะ ก็เอาลูกดอกมาเจิมครับผมเฮ็ดไว้ 3-4 ลูกนี่แหละ เลาะเฮ็ด หัวพอก7 เส้นเนาะอันนี้ก็เฮ็ดเองเบิดสุลูกเนาะครับเนาะ นี่ครับผมพอก7 เส้นเบิดสุลูกเลยครับผมเนาะ ผูกไทยเนาะผูกไทยก็มีผูก หลังเงียง เนี่ยก็มีเนาะครับแต่ว่าผมบ่ค่อยใส่ครับผม ไม้มันหกเนาะ ส่วนมากก็สิใส่ตั้งแต่ผูกไทยเนี่ยครับผม นี่ครับหัวพอก7 เส้นเชื่อมไฟฟ้าครับผม นี่ครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับผม นะ นี่ครับลูกดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ